สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ สวนนามิตรสายกระสุนบ้านหนองเหล็กตำบลเมืองลีงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ซึ่ง นามิตรก็เป็นบุคลากรสำคัญเพราะว่าเป็น เลขา ที่ดูแลป่า ครอบครัวของตำบลเมืองลีงบุคลากรสำคัญที่ ร่วมกันผลักดันกับอาจารย์วิเชียรเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับน้ำมิตรนะคะแล้วก็ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะได้ให้น้ำมิตรเนี่ย พาชมต้นไม้ที่ปลูกนะครับแต่ว่าพื้นที่ของน้ำมิตรจะมีอยู่2ที่ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงนาแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านที่สำคัญก็คือมาปลูกต้นไม้ที่นี่ด้วยและอีกแปลงหนึ่งก็เป็นป่าดั้งเดิมที่รักษาไว้แล้วก็ปลูกเพิ่มครับเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกับน้ามิตรแล้วก็ให้น้ามิตรพาเดินชมต้นไม้ที่ปลูก
ครับ
คือตรงโซนนี้จะเป็นโซนที่มีการปลูกต้นไม้บนคันนาครับ
ครับอันนี้ปลูกเมื่อ 15 ปีที่แล้วแล้วยางนาตอนปลูกตอนนั้นก็ ไอ้นี้ต้นนี้ พันกล้า ได้มาจากนู่นที่ โรงเรียนอนุบาล ที่อำเภอชุมพลเนาะ พอดีไปเก็บข้อมูลไปเก็บเอกสาร
อ๋อครับ
เรื่องกองบุญเรื่องสวัสดิการกองทุนสวัสดิการชุมชน
ครับ ครับ
ไปที่ตำบลชุมพลก็เห็นมันอยู่ใต้โคนต้นยางก็เลยถอนใส่ถุงมาแล้วก็มาปัก
อ๋อทั้งหมดกี่ต้นนะครับน้ำมิตรช่วงแรกๆ
รุ่นแรกเนี่ยมันรอดประมาณเกือบ20 ต้น
ครับ
ที่มันรอด
แต่ว่าก็มีการปลูกเพิ่มเติมไหมฮะ
แล้วก็ ปลูกเพิ่มเติมไอ้ที่ปลูกเพิ่มเติมปลูกตอนหลังนี่ก็ประมาณ 3 ไร่นะครับ
อืม ครับ ป่าครอบครัวนี่เริ่มต้น ที่เริ่มขยับขยายจากอาจารย์วิเชียรเนี่ย
ใช่
ซึ่งเป็นต้นแบบนี้ช่วงประมาณ ปีไหนนะครับ
น่าจะ เริ่มตั้งแต่ปี50 51นั่นแหละ
อืม
51ช่วงนั้น
ครับ ก็คือประมาณราวๆ20 กว่าปี
ใช่ ที่
แต่ว่าหลักคิดของการสร้างป่าครอบครัวนี่คืออะไรฮะนะ
มันมีอยู่สองแบบคือป่าที่ปลูก
ครับ
ใหม่กับป่าดั้งเดิมที่ดูแลรักษา
ครับ
เราก็จะไปดูว่า แต่ละป่าน่ะเขามีแนวคิดยังไง
ครับ
ถึงอยากมีป่าถึงปลูกป่า
ครับ
อย่างป่าอย่างผมมีสองป่าป่าปลูกกับป่าดั้งเดิมที่ดูแลรักษาเราก็ไปถ้าป่าดั้งเดิมเราก็
ครับ
ไปดูว่าเขามีแนวคิดยังไงทำไม ถึงรักษาไม่ตัดไม่โค่นไม่รื้อปลูกยางหรือทำอย่างอื่นเหมือนคนอื่นเขา
ครับ
เราไปดูแนวคิดถอดแนวคิดถอ
ถอดบทเรียน
ด บทเรียนจากเขา
ครับ
เราถึงรู้ว่าแต่ละคนมันก็มีแนวคิดแตกต่างกันไป
แต่ว่าจุดที่สำคัญก็คือเราพยายามจะรวบรวมคนในพื้นที่
อืม อืม อืม
ให้ช่วยกันรักษาป่าไว้
ใช่เบื้องต้นก่อนหน้านั้นเราก็พยายามปลูกป่าในใจคน
ครับ
คือดูว่าใครที่มีความชอบเรื่องป่าเรื่องปลูกป่ารักษาป่าแล้วก็เอา มาเป็นเครือข่ายมาคุยกัน
ครับ
มา มีกิจกรรมอะไรก็ ไม่ว่ากิจกรรมเรื่องป่าไม้หรือเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่เราก็เอากลุ่มนี้ มาพบกันบ่อยๆแล้วก็แลกเปลี่ยนกัน
ครับแต่คนที่จะเข้ามาในส่วนของครอบครัวเนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติยังไงฮะ
เราไม่ได้ กะเกณฑ์ว่ามีขอให้มีใจมาก่อน
ครับ
เพราะเบื้องต้นเราบอกแต่แรกแล้วว่า เราต้องปลูกป่าในใจคนถ้าในใจคนมีความชอบป่า
ครับ
มีป่า เรื่องปลูกมาทีหลัง
อืม
เพราะข้อจำกัดแต่ละคนมันมีไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนมีพื้นที่เยอะบางคนไม่มีพื้นที่เลย
แต่ก็อยากปลูก
อยากปลูกเราก็หาวิธีการ
ครับ อืม
บางทีมีคนมีที่ ของตัวเองแค่ 2-3 ไร่แต่อยากปลูกเราก็
ครับ
แนะนำ ไม่จำเป็นต้องปลูกเป็นพื้นที่เหมือนพวกผมหรือเหมือนพี่วิเชียรก็ปลูกตามคะนาปลูกตามที่เราสามารถปลูกได้
ครับ อืม ครับ
ขออย่างเดียว ให้เอาต้นกล้าลงดินน่ะ
อืม
จะปลูกยังไงก็แล้วแต่ไม่ต้องเป็นแถวเป็นแนวขอให้มีความชอบ
ครับ
ให้แต่คือแต่ละคนแต่บริบทของแต่ละคน แล้วแต่คุณจะใช้พื้นที่ ยังไงให้มันเป็นประโยชน์
อืม ครับ
ในความชอบของคุณในการปลูกต้นไม้อ่ะ
ครับ
คุณจะไปปักตรงไหนก็ได้
ครับ
ให้มันเกิดขึ้นมาแล้วคุณดูแลกันเพราะว่าเรื่องการปลูกต้นไม้หรือการสร้างป่าเนี่ยมันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งหรือเป็นไอ้นี่อย่างหนึ่งว่าการปลูกต้นไม้น่ะมันเป็นการรีแลกซ์หรือการ
ดูแลสุขภาพไปด้วย
ดูแลสุขภาพและหลายๆอย่างในองค์ประกอบที่
ครับ
มันส่งผลต่อ ตัวคนปลูกและต่อสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆถึงบางคนบอกว่าอู้เขาทำได้ขนาดนี้ไปดูคนปลูกเป็นร้อยไร่ทำไงจะได้เหมือนเขามันไม่จำเป็น
ครับ ครับ อืม
มันปลูกตรงไหนก็ได้ปลูกหน้าบ้านก็ได้ ไม่จำเป็นต้องปลูกไม้ใหญ่ก็ได้ปลูกให้แต่เป็นพืชไม้ดอกก็ได้
ครับ
ยังเคยพูดกับพี่วิเชียรว่า ไม้ประดับ ปลูกหน้าบ้านแต่ไม้ประแดกเขาปลูกหลังบ้าน ไม้ประแดก
อืม ครับ
ขอโทษที่พูดหยาบคือไม้ที่กินได้พวกผักพวกหญ้าเราก็นี่ได้
ครับ ครับ อืม
ดังนั้นถึงว่าไม่จำเป็นต้อง ทำใหญ่โตทำยังไงให้มันดูร่มรื่นอ่ะ
ครับ
ถ้ามีต้นไม้มีอะไรสีเขียวๆ อย่างของผมนอกจากที่จะนี่ผม นอกจากที่ผมจะทำเป็นป่านี้แล้ว
อืม
ผมก็เลี้ยงวัวด้วย
อืม
เพราะว่ามันเป็นที่ ช่วงหน้าแล้งผมก็ใช้ล่ามวัวหรือไม่ช่วงที่นี้เราก็ปล่อยวัวให้เดินกิน
ครับ อืม
มีพื้นที่มันเลี้ยงวัวแบบอารมณ์ดี
ครับ แต่ว่าต้นไม้ทั้งหมดนี้ก็คือ ที่เป็นแถวนี่คือปลูกเองไหมครับหรือว่า
ครับปลูกบางส่วนก็ปลูก บางชนิดมันก็ขึ้นเองธรรมชาติ
ครับ
คือไม้ถ้าเราไม่ไปทำลายหรือไม่โดนอะไรมันก็
เจริญเติบโต
เติบป่าก็เหมือนกันมันจะขึ้นเองโดยธรรมชาติ
ครับ อืม
ไม่จำเป็นต้องอย่างเขาใหญ่หรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าคนไม่ไปทำลายหรือไฟไม่ไหม้ต้องเรียงแถวแนวนี่
อืม
เพียงแต่เราอย่าไปทำลายหรือไปรบกวนมันก็
ครับ
เป็นป่าได้เป็นนี้ได้
แต่แนวคิดของการ รวมกลุ่ม สร้างป่าครอบครัวเนี่ย ทำไมถึงมันมีแนวคิดแล้วก็อยากจะรวมกลุ่มกันทำฮะ
มันคือ เราเคยคุยกันนั่งคุยกัน ถ้า ทำเดียวๆทำยังไงมันก็ทำได้
อืม
แต่ถ้าชวนเพื่อนชวนคนนู้นคนนี้ทำแล้วก็ทำได้ดีกว่าเรา มันเป็นความสุข
อืม
ทั้งคนในกลุ่มและความสุขของคนที่ร่วมทำด้วย
ครับ
ว่าอย่างน้อยเขาก็อาศัยใช้ประโยชน์ไปทางอย่างอื่นได้
ครับ
ไม่จำเป็นต้องมารอขายเนื้อไม้หรือเอาเนื้อไม้ไปทำบ้าน
อืม
แม้แต่กิ่งก้านสาขา
ก็ใช้ประโยชน์ได้
เราก็ ใช้ประโยชน์ได้
ครับ
กิ่งมันก็ทำฟืนทำนี่เป็นพลังงาน
อืม ครับ
เราไม่ต้องไปซื้อกงซื้อแก๊ส
ครับ
ถ้าเรารู้จักใช้กันจริงๆ
คือประโยชน์ของต้นไม้มันเยอะอยู่แล้ว
โอ้ มันมหาศาล
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้อะไรทำอะไร
ใช่ใช่ใช่
แต่นี่ก็คือแนวคิดก็คือ
อืม
คนที่ตั้งกลุ่มแรกๆคืออาจารย์วิเชียรเนาะ
อืม ใช่
และรวมถึง
อืม
นามิตรด้วย
ใช่
แล้วก็คือแนวคิดก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันปลูก
อืม อืม อืม
แต่ไม่อยากปลูกคนเดียวก็อยากให้ทุกคนที่มีใจรัก
อืมรักษาอืม อืม
ในธรรมชาติในต้นไม้เนี่ยมาช่วยกันปลูกจะได้ขยายพื้นที่
ใช่ ใช่
อันนี้คือรูปแบบเดิมแต่ว่าจาก15คนก็ปัจจุบันก็เยอะ
อืม อืม โอ้เยอะ
มากขึ้นครับ
ทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการจะเป็นเครือข่ายก็เป็นร้อยกว่าแล้ว
ครับ
เทียนี้
เพราะว่าเห็นอาจารย์วิเชียรบอกว่าก็ขยายพื้นที่การปลูก
อืม อืม
เฉพาะในตำบลเมืองลีงเนี่ยเป็นพันๆไร่
พันไร่ใช่
ครับนี่ก็คือเกิดจาก แนวคิดที่จะรวมกลุ่มกันปลูกต้นไม้
อืม ที่เรารวมกลุ่มกันมันก็มีให้เห็นคือมันจับต้องได้
ครับ อืม
หลายหน่วยงานก็พยายามที่จะมามีส่วนร่วมกับเรา
อืม ครับ
เพราะมันมีคนมีพื้นที่มีของ
ครับ
ที่เราทำจริงอ่ะ
อืม
เหมือนเนี่ยตีนเป็ดเนี่ยเดี๋ยวผมก็ไปรูปเป็นเตียงเป็นอะไรได้
ครับ ครับ
อืม
อืม
มันเป็นสวัสดิการอย่างหนึ่ง
ครับ
นี่เนี่ยไม่ใช่นี่
ครับ
เพราะว่าปัญหาตีนเป็ดใหญ่ๆเกิดขึ้น ช่วงหน้าที่มันออกดอกมันจะเหม็นบางคนก็
ครับ
เตื้อ
ครับคลำไป
<laughs> คลำ
อืม
ก็เลยต้องเนี่ยทำเตียงทำเฟอร์นิเจอร์อย่างสวยเลยพวกนี้
แต่ว่าประโยชน์มันก็คือมันก็มีเยอะขึ้นอยู่กับว่าเราจะรู้จักใช้ประโยชน์ยังไงเนาะ
เยอะ ใช่ อย่างสะเดาเนี่ยผมก็ไปทำฝาบ้านได้หลังหนึ่ง
ครับอืม
เพราะบ้านผมมีทั้งบ้านปูนและบ้านไม้
ครับ ป่ะเดี๋ยวนามิตรลงไปดูพาไปดูที่ปลูกเพิ่มนะฮะนี่คือปลูก
อืม <coughs> อืม ปลูกใหม่
ปลูกใหม่ฮะ
5 ปีกว่า6 ปีแล้ว
คือตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับนามิตร
3 ไร่นะครับ
3 ไร่นะฮะก็คือปลูกมาแล้วกี่ปีครับ
6 ปีแล้วนี่
6 ปี
ที่ว่าว้าวๆแหว่งๆเพราะว่ามันยังไม่ได้ซ่อมพอดี
ครับ
ต้องปล่อยวัวปล่อยอะไร
ครับ
แล้วพื้นที่ตรงนี้แต่ปกติแต่ก่อนนะปลูกข้าว
อ๋อ
แต่ทีนี้พอหลังจาก พฤติกรรมของคนเราแต่ก่อนดำมันโอเคควบคุมได้อยู่
ครับ
เรื่องนี้แต่พอหลังจากนั้นมันมีพฤติกรรมกันเรื่องหว่านข้าวแต่เราควบคุมเรื่องน้ำไม่ได้
ครับ อืม
พอมีข้าว ก็มีไก่มีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านใกล้ๆเนี่ย
ครับ
มันมารบกวนทำให้นี่ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นปลูกไม้ดีกว่า
ครับ คือปลูกเพิ่มเติม
ก็เลย เพิ่มเติม อืม
แทนที่จะคือโดยปกติก็คือปลูกข้าวมันก็อาจจะ
อืม อืม
ไม่ได้ผลผลิตมากเท่าไหร่เพราะมันเป็น
อืม อืม
พื้นที่ติดกับชุมชนเนาะ
อืมแต่ถามว่าตอนนี้ผมปลูกข้าวได้ไหมได้
ครับ ครับ
ตามร่องที่มีนี่
อืม
มันโอเคแต่เราต้องเลือกสายพันธุ์ด้วย
ครับ
ต้องเข้าใจดินต้องเข้าใจพื้นที่
แต่หลักๆก็จะมียางนา
ยางนากับพยุง
อืม ครับไม้แดง
แล้วก็ผสมไม้แดง
ครับ
อนาคตข้างหน้าเพราะว่าจะทำเป็น สวนสมุนไพรไปด้วย
ครับ อันนี้คือจะต่อยอดต่อไปเรื่อยๆครับ
พอเดียว ครับทำเป็นสวนสมุนไพร
แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้กับพื้นที่ที่เป็นป่าดั้งเดิมที่นามิรักษาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเนี่ยครับนามิ
ทำเรื่อง แตกต่างทางนู้นจะเป็นดินทรายเริ่มเป็นที่สูงมันเป็นติดกับป่าด้วย
ครับ
เพราะตอนนั้นที่ทำ พอเราจะเป็นกันชนของป่าชุมชนไง
ครับ
เพราะเราตอนนั้นเราก็พยายามชักชวนคนรอบป่านะ
ครับ
เพราะตรงนั้นมันเป็นเขาเรียกป่าชุมชนป่าโคกกระบูน
ครับ
มันมีการบุกรุกมีการทำลายมีการคือใครลักลอบกันเยอะตัดมั่งไอ้นี่มั่ง
ครับ
คือใช้ประโยชน์โดยไม่รักษาไม่ดูแลเขาไม่ได้ตั้งใจว่าทำลายหรอกเพียงแต่เขาใช้ประโยชน์โดยไม่ถูกวิธีอ่ะ
เนาะครับ ครับ
คือมือใครยาวสาวได้สาวเอา
ครับ
เลยตอนหลังก็เลยทำเครือข่ายป่าครอบครัวเพื่อเป็นกันชนป่าชุมชน
ครับ
คนในรอบในรอบป่ามีป่าของตัวเอง
อืม
เขาก็ไม่ไปเบียดเบียน ป่าชุมชน
ครับ
เขามีป่าของตัวเองใช้ตัวเอง ดูแล เมื่อมีใจรักในป่าของตัวเองและป่าชุมชนเขาก็มีใจที่จะต้องดูแลด้วย
ครับ ครับ
เขาก็เป็น หูเป็นตาเวลาใครไปทำอะไรผิดปกติไหม
ถือว่าเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งมาก
ใช่
ในปัจจุบันเนาะทุกคนก็เริ่มรู้
เออ
ว่าทรัพยากรในปัจจุบันมีความสำคัญ
อืม ใช่
ครับไปนะมาเดินดูฝั่งนี้แต่พื้นที่ตรงนี้เป็น
อืม โดย
พื้นที่ดั้งเดิมเป็นแบบนี้หรือเปล่าฮะหรือว่าดันดินขึ้นมา
เออไม่ดั้งเดิมก็เป็นอย่างเงี้ยที่สูง
อ๋อเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่
นี่เนาะ
อืม
โอ้นี่ครับพื้นที่ ก็คือช่วงหน้าแล้งก็หรือบางช่วงเวลาก็คือเอาวัวมาปล่อย
อืม เนี่ยก็ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็ปล่อยวัวให้มันเดินกินเล็มบางทีช่วงเราไม่มีเวลาที่ไปหาหญ้าหาอะไรเราก็ให้มันเล็มมีที่มัดที่ล่าม
อืม ครับ ครับ ครับ
ให้มันเดินนอกจากจะยืนโรงยืนคอกนานๆซึ่งมันมีผลเสียต่อตัววัวด้วย
ครับ แสดงว่าในส่วนสำคัญของการปลูกป่าโฮนาก็คือก็ปลูกแบบสบายๆ
ทำให้ อืม
มีเวลาก็ปลูก
อืม
มีเวลาก็ไปช่วยเพื่อนบ้านที่อยู่ในเครือข่ายช่วยกันปลูกช่วยกันดูแล
ใช่ อืม ใช่
ครับ
นี่พอเราปลูกเงี้ยเราอยากจะลงไม้ผลเราก็ลงได้
ครับ
อยากกินอะไรก็เอามาใส่เอา นี่ตอนนี้ก็
แสดงว่าไม่ ที่ทำเครือข่าย ในปัจจุบันเนี่ยคือหลักๆคืออยากให้พี่น้องในเครือข่ายในชุมชนเนี่ยช่วยกันสร้างป่า
อืมใช่ อืมปลูกอืม
ปลูกต้นไม้เพิ่มมากขึ้น
แล้วบริ
จริงๆเราอยากอะไรอยากจะทำยังไงต่อไปในอนาคตครับถ้าเกิดว่าเครือข่ายมันขยายตัวมากขึ้น
ก็ ในอนาคตก็จะ พอมันมีเยอะๆมันประมาณระดับหนึ่งก็อยากให้เขาใช้ประโยชน์จากไอ้นี่
ครับ อืม
ด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ที่ไม่ต้องตัดโค่น
ครับ
อาจจะ
คืออยู่กับป่าให้ได้
เลาะ อยู่กับป่าก็ได้เลาะเลียนกิ่งทำทาน
ครับ
ซึ่งตัวนี้ถ้าผมมองมาแล้ว ร้าน เนื้อย่างก็เยอะ
ครับ
ถ้ารู้จักวิธีทำรู้จัก
ครับ
มาส่งก็มีรายได้คือมันต้องต่อยอดสร้างรายได้ให้
ครับ
กับ
อืม
คนที่ปลูกอ่ะ
แต่ว่าในเครือข่ายก็มีการ ให้ความรู้พาไปศึกษาดูงานเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เกือบ มี ถึงเราไม่ไป ออกข้างนอกเราก็หาคนจากที่เขามีประสบการณ์มาถ่ายทอด
อืม
แล้วเราก็เป็นตัวประสานค
ครับ
อยทำไงให้ เกิดประโยชน์แก่เครือข่ายมากที่สุด
ครับ แต่ที่สำคัญก็คือทำให้เครือข่ายได้เห็นด้วย
เห็นด้วยเห็นจับต้องได้จริง
ครับ
คือ
ก็คือในตำบลเมืองลีงนี้ประมาณกี่หมู่บ้านฮะที่เข้าร่วมโครงการ
ทั้ง18 หมู่บ้าน
ทั้งตำ อ๋อมีทั้งหมด18หมู่บ้าน
แล้ว
ครับ
แต่หมู่บ้านไหนจะเข้ามาเยอะมาน้อยแล้วแต่ความพร้อมของแต่ละ
ครับ
ครอบครัว
เขาเครือข่ายเขามีการประชุม นัดเจอกันประมาณ เดือนละกี่ครั้งนะฮะ
ปกติแล้ว มันก็จะไม่เป็นทางการเพราะว่าประเด็นงานที่เราคุย
ครับ
ที่เรา ประชุมกันทุกเดือนเราใช้กองทุนสวัสดิการเป็นตัวยืนหลัก
อืม ครับ
พอเราคุยแล้วก็เรื่องเครือข่ายป่าครอบครัวก็ในคนที่ทำงานใน เครือข่ายกองทุนสวัสดิการเขาก็เป็นเครือข่ายของป่าครอบครัวไปด้วย
ครับ
มันก็เป็นการง่ายที่จะสื่อสารกัน
อืม
โดยไม่ต้องไอ้นี่กันมากมาย
ครับ
ไม่ต้องเป็นเขาเรียกว่า
เป็นทางการ
เป็นทางการและพิธีการจนเกินไปมันแบบสบายๆง่ายๆ
ครับ ครับ อืมแต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายหรือว่ามีทุนมีอะไรที่เขา จัดเป็นกองทุนสนับสนุนอะไรไหมครับ
ไม่มีนะช่วงนี้เพราะว่ามันยัง
ครับ
ในเรื่องด้านที่เป็นกองทุนกองอะไร
ครับ
ส่วนมากมันจะเป็นมาในรูปแบบของโครงการที่เรามาที่มาส่งเสริมพี่น้องเรา
อืม ครับ
จะเป็นอย่างนั้นที่จะเป็นกองทุนเรายังไม่ได้ไอ้นี่
ครับ ครับแต่ว่าหลักๆก็คือการปลูกป่าการให้ชุมชนทำเครือข่ายป่าครอบครัวก็คือทำด้วยใจ
ตั้งเป็น ใช่
คือไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้ง
ถ้าเรา ใช่ถ้าเราไปตั้งแบบนั้น
ครับ
มันก็ได้มาเฉพาะ มันก็ได้เยอะเยอะแต่ว่าในคุณภาพที่เป็นจริงคนที่มีใจคนที่ทำจริงๆอ่ะ
ครับ อืม
มันได้น้อย
ครับ
แต่นี่คนที่ทำจริงๆเข้ามาด้วยใจ
ครับ
มันก็มีมาขึ้นมาเรื่อยๆขอเป็นเครือข่ายเรื่อยๆ
ครับ
ซึ่งเรา ซึ่งมันเห็นจากเราทำเครือข่ายป่าครอบครัวที่มันขยายเรื่อยๆ
ครับ
เราเครือข่ายที่เป็นวัวอมไอวัววากิววัวอมบุญที่ต่อยอดจากที่เราทำเรื่องป่าตอนนี้คนโน้นก็อยากเข้าคนนี้ก็อยากเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
มันเป็นวิธีการทำงานของ ของคนในตำบลเมืองลีงของเรา
ครับ แสดงว่าคนที่รวบรวมทำเครือข่ายป่าชุมชนเนี่ยก็คือทำมาเรื่อยๆสมาชิกเข้ามาเรื่อยๆ
เออเออ เออทำให้เขาเห็น
แล้วก็มีความมั่นคงยั่งยืนถือว่ามันยั่งยืนหรือยังฮะ
เออ ก็ในระดับหนึ่งนะแต่พูดถึงว่า
ครับ
ถ้าคนทำงาน ที่ลุยกันมาความพอใจใน ก็ โอเคแหละ
ครับ
เพราะว่าหลายที่หลายอะไรเขาก็ไปถึงระดับหนึ่งเขาก็หายตายจากกัน
ครับ
กลุ่มเขาก็แยกย้ายแต่ของเราก็ยังดำเนิน
อืม
กิจกรรมเพราะเราใช้ กิจกรรมมาเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นที่คุยกัน
ครับ อืม
ซึ่งเรา ถ้าพูดภาษาไอ้นี่เขาก็บอกบูรณาการกิจกรรมบูรณาการของเครือข่ายหลายๆมา
ครับ
แล้วก็มาในวันเดียวกันคุยกันหลายเรื่อง
ครับ
อืม
เหมือนคล้ายๆกับโครงการของวัวทุนอะไรแบบนี้
ใช่ใช่
ก็เป็นโครงการที่ต่อยอด
ใช่
ครับ
อืม
ก็แสดงว่าโครงการป่าชุมชนก็ถือว่าเป็นโครงการต้นแบบ
อืม
และเป็นโครงการหลัก
อืม
ที่สมาชิกในเครือข่ายนี่ทำด้วยใจแต่ว่าหลังจากนั้นก็มีส่วนประกอบอื่นๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมเรื่อยๆ
ใช่อืม ครับ
ครับ โอเคครับนามิตรนะขอบคุณมากครับวันนี้เราได้ ดูสวนของนามิตรอีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวเราจะหาโอกาสไปชม
อืม อืม
อีกแปลงหนึ่งซึ่งแปลงที่นั่นก็ถือว่าเป็นแปลงต้นแบบของการรักษาป่าดั้งเดิมเอาไว้
อืม อืม ครับครับ
ขอบคุณครับนามิตรครับ
ครับ